โอ้มันทางเวลามันร้อนมันเป็นอย่างนี้เหรอวินนี่
เอ๊ะ
ใช่
ป้าไม่เคยเห็นบ้านนอกจริงๆเลยอะสวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะวันนี้เราจะมากินอันนี้กันค่ะกับน้องวินนี่นี่ค่ะ หม้อไฟรสอันนี้รสเย็นตาโฟ อันนี้หม้อไฟ อะไรอย่างน้องวินนี่ ชาบูน้ำดำ บอกก่อนนะคะว่าเราไม่เคยกินทำไม่เป็นเดี๋ยวจะให้น้องวินนี่สอนไปค่ะหม้อไฟชาบูน้ำดำน้องวินนี่แกะสิลูก
โอ้ยพึ่ง
อ่ะแกะเอากรรไกรไหม ป้าไม่เคยกินหนูเคยกินไหม
เคยกิน
หนูเคยกินกี่ครั้งละ
ไม่รู้อ่ะ แกะทิ้ง
อ่ะหนู
อันนี้แกะไหม
แกะทีละอันลูกอ่ะเราเปิดอันนี้สิว่าข้างในมันมีอะไรบ้างเปิดสิ ข้างในเป็นยังไง อ๋อเป็นอย่างนี้
อันนี้คืออะไรเนี่ย มาม่าทำไมเป็นอย่างนี้
อ่ะดึงออกมาสิมีอะไรบ้าง แล้วทำยังไง หม้อร้อนเขาต้องใส่น้ำเหรอ
อันนี้เครื่องปรุงอันนี้เครื่องปรุง อันนี้
อันนี้อะไร
คือที่ใส่แล้วก็ต้องใส่
ไหนอันนี้ดูสิอันนี้อะไร
นี่ช้อน
อันนี้ห้ามรับประทานอันนี้รับประทานไม่ได้ลูกเดี๋ยวจะให้น้องวินนี่ทำอันนี้เป็นเย็นตาโฟเอาหนูแกะเลย
ใช่ไง แกะก่อน
แม่คนทำ ยิ้มหน่อยเร็วปากเป
เฮ้ย
อ่ะป้าทำไม่เป็นดีแล้วล่ะที่หนูมาทำให้กิน อ่ะเปิดเหมือนกันไหมอ๋อข้างในก็จะเป็นแบบเดียวกันนั่นแหละ
เปิดฝาออก
จะเหมือนกัน
ฉีกออกมาลูก
ไม่ใช่กระดาษ
ก็เหมือนกัน
เหมือนกันอ่ะ เอาเร็ว
แกะนั้นนะ
แกะนี่ก่อน
แกะนี้ใส่น้ำ
น้ำหมดแล้ว
ไม่ใช่ ก็ต้องแกะอันนี้ก่อน
อย่าเพิ่งใส่นะ ตัดออกเลย
แกะเยอะไหมอะ
ตัดหมดเลย
แกะแบบป้าเนี่ย ฉีกออกไปเลย โอ้ อันนี้มันมีโอ้
อุ้ย
อันนี้มันมีเห็ดขาวด้วยเนี่ย
ฮ่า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 
เห็ดขาวอบแห้ง
ใส่เครื่องปรุงก่อนเหรอ
ค่ะใส่แค่ปรุงสั่งลงไป
อืม
เนี่ยไก่ตัดเร็ว วางนี่ เทลงไป
เทหมดเลย
ให้หมดเลย น้ำใส่
น้ำจะหมดแล้ว
น้ำใส่
ใส่เยอะไหมอะ
ใส่ท่วมเส้น
เกือบท่วม
พอ น้ำเอานั้นมาใส่
น้ำจะหมดแล้วอ่ะ
เอาไม่เป็นไร
นี่ตัดตีตัดวางอย่าเพิ่งใส่น้ำ
มันจะพอไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวมาเวลา
เดี๋ยวจะเพิ่งรอน้ำก่อนลูกคุณลุงไปเอาน้ำก่อน
นี่ก็จะเหมือนกันเนาะ เป็นถุงอย่างนี้นะก็ใส่ แต่ต้องรีบใส่นี้
ใส่อันนี้ปิดอย่าเพิ่งปิดเพราะว่าจะต้องเอา
ปิด ฝา
อันนี้ เอาน้ำใส่ในนี้ก่อนเอาน้ำใส่ในนี้ก่อนใส่แค่
แล้วมันก็จะร้อนขึ้นมา
จริง
นี่
แค่นี้นะแล้วก็
ใส่น้ำ
ใส่น้ำลงไป
หนูไม่
ใส่น้ำถึงขีด
หนูไม่กล้ายกอะคุณลุงยก
หนูใส่น้ำลงไปเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
เร็วๆเร็วๆใส่เร็วๆเร็วได้วางลง ใส่เร็วๆเขาถึงขีดมัน
เร็วๆ
อีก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 นะเร็ว พอหยุด
พอ
อันนี้ใส่เลย
เอาวางอันนี้วางฝาปิดเร็ว
น่ากลัว ปิดฝาด้วยคุณลุง
ฝาปิดเร็วเดี๋ยวมันจะฟู่เร็วๆเร็วๆเดี๋ยวป้าจะถ่ายแบบมันฟู่นะ ตอนนี้ถึงเลข7อันนี้5 นาที
ช้อนเหมือนกัน เราขยะนี่กัน
เนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว จ้าจ้า
<laughs> เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยจ้าไม่เห็นหรอก แป๊บเดียว มันช่วงเดือดเนาะมันก็หายไปละเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะเป็น15 นาทีนะคะที่เราเอาไว้ทั้งหมด โอ้ร้อนมาก
ร้อนดินกันไป
โอ้
น่าจะได้นะ
น่ากินอ่ะ
น้องวันนี้ดูอร่อยเหรอ อันนี้
โคตรเค็มเหรอ
โคตรอร่อย
อ่ะชิมสิลูกมันเป็นไงโคตรอร่อยอ่ะ
อยากลองร้อน
จิบจิบจิ้มจิ้มเอออะไรเยอะๆกว่านั้นทีลูก
เป็นไงลูกโคตรไหม
โคตรซุปเปอร์เลย
โคตรเปล่า
ก็อร่อย
ไหนป้าสิ อันนี้ดูโคตรไหม โคตรร้อนเลยอ่ะ ออกหวานๆเนาะหวานอะไรอ่ะ ก็เป็นชาบูน้ำดำใช่ไหมอันเนี้ย ก็ใช้ได้อยู่นะอร่อยอยู่เดี๋ยวป้าชิมเส้นสิ <laughs> อร่อยพอได้
น่าตลกอ่ะ
เดี๋ยวรออันนี้ อีกอันนึงค่ะครบเวลาละ เดี๋ยวชิมอันนี้อยู่โอ้อันนี้สีแดงนะ
คนก่อน
โอ้หอมมาเปิดออกมาแล้วหอมเลยอะบินนี่
นี่หอมมันเหมือน
หอมเลยอะ หอมพริกเผาอะ
มีอันนี้อะไรอ่ะ
เห็ดขาวลูก เห็ดขาวหนูชิมสิหนูเอาช้อนไปชิมน้ำสิอะ
ชิมน้ำชิมน้ำ
เนี่ยน่ากินอันนี้หอมอะ หนูชิมสิอร่อยไหม
จะร้อนไหมอะ
ตักเยอะๆนะลูกบ่ทันได้กินหรอกนะ
จะร้อนไหม
จะร้อนไหมอ่ะ เป็นยังไง โคตรไหมลูก
เปรี้ยวๆเผ็ดๆอ่ะ
อร่อยไหม อ่ะ
Very good
เวลลี่กูดเลยเหรอเดี๋ยวป้าซิจะกูดไหม อ่ะดูซิป้าจะชิมไหมกูดไหมนี่นะ
ชอบรสแรก
อันนี้เป็นเปรี้ยวๆ
ก็เผ็ดๆอ่ะ
เย็นตาโฟ ก็ได้อยู่ เนี่ยอันนี้15 นาทีแล้วเราเอาไว้อะเส้นพอดีไหม
พอดีเส้นนิ่มแหละระดับปรมาจารย์นะ
อันนี้พอดีเลยเดี๋ยวชิมซิว่า คุณภาพที่เราทำ15 นาทีอะ ที่เราไม่ได้เปิดเลยอะจะโอเคไหม พอดีเลยไม่เละ นี่นะคะ เวลา15 นาทีนี่พอดีนะคะ เดี๋ยวไปกินก่อนเดี๋ยววันนี้กินหมดมาวันนี้ โอเคค่ะ